สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์ค่ะ ได้ยินข่าวว่าเขาได้เก็บเห็ดปลวกกันหรือเห็ดเห็ดเรียกว่าเห็ดโคนค่ะ นี่ลักษณะเนี้ยค่ะนี่นี่นี่เขาเรียกว่าเห็ดเนี่ยปลายแหลมนะคะ ก็เลยเดินเดินเลาะมาริมที่นาค่ะอันนี้เป็น คูน้ำขอบสระของป้าปุงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าเราจะเจอกันไหมคะเรา เพราะว่าตาใครตาคนนั้นแหละนะคะ ว่าเราจะโชคดีไหมพามาเมื่อกี้เจอแถวนี้ก็เลย อ่าได้หนึ่งดอกค่ะ ก็เลย จะมาหาดูว่ามีไหมค่ะ มาตามกันมาเลยค่ะ ดู ระวังสะดุดนะคะ หาดูกันซิว่ามีไหม อันนี้ก็เป็นสระน้ำของป้าปุงค่ะ อยู่ติดถนนเลยนะคะ แล้วก็มีบัวนะคะ สวยมาก ต้องสอดสายสายตา ป้าปุงเอาไผ่มาปลูกขึ้นแล้วนี่
อืม
อ๋อมีต้นนี้ด้วยนี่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  ต้นอ่าเท้ายายม่อม
อืม
ธรรมชาติเลยค่ะนี่นี่ นี่นี่ นี่เขามีเขามีผลอ่าเมล็ดเขาจะคล้ายกับอ่าเมล็ดของอ่าฝรั่งอะค่ะ เนี่ยถ้าเกิดว่าสุกเราสามารถเอาไปเพาะได้ค่ะนี่ต้นเท้ายายม่อม
กินได้ด้วย
กินได้นะคะ เป็นยาแล้วก็อ่าข้างล่างเขาจะเป็นหัวนะคะ เป็นหัวเหมือนหัวมันเลยนะคะนี่แหละเขาไปทำแป้งเท้ายายม่อมแพงนะคะนี่
อืม
อ่านี่มีหวาย มีหวาย
ต้นหวายอืม
ธรรมชาติ ดูซิโอ้นี่ดูไผ่ ต้นไผ่ขึ้นละ อืมว้าว
อ๋อ ว้าว
<laughs> นี่ค่ะมีจริงๆค่ะ
อ
นี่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 
ืม
นี่บานแล้วมีกี่ดอกนี่
อื
กำลังขึ้นเลยค่ะนี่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 ตัวนี้บานแล้ว
ม อืมสองสาม สี่ดอก
นี่ค่ะนี่ นี่เวลานี้เขาจะมีรากยาวนะคะ เวลาเก็บ เอาฮะ นี่ค่ะนี่
อืม
ตัวนี้บานแล้วค่ะ นี่ได้หนึ่งดอกสองดอกแล้วค่ะนี่นี่สามดอก สี่ดอกห้าดอกหกดอกเจ็ดดอกค่ะนี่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 
อืม
ถ้าเขาอ่า เจอกันจริงๆเนี่ยขึ้นเป็นอันนั้นเลยนะคะเป็นแบบเอาไม่หมดเลยละค่ะนี่ อืม นี่ว้าย ดอกกำลังสวยเลยค่ะนี่ เดี๋ยวมันจะพาเดินหาเห็ดแล้วล่ะวันนี้ ว้า
กำลังจะตูมพอดีเลยเนาะ
ว อือฮึกำลังกำลังกำลังอร่อยเลยค่ะนี่ ขนาด โอ้
ได้ตำน้ำ
รากเขาอันนั้นน่ะ รากเขายาวมากเลยนี่ หมายว่าเราลึกแล้วค่ะนี่ นี่มาเก็บเห็ดกันค่ะหมานหมานค่ะ อีสโอ้ย รากของเขายังอีกยาวค่ะ อืม ไป ไหนอยู่ไหน อืด โอ้ นี่ค่ะ โอ้ถือว่าหมานค่ะนี่ นี่มีอีกรอบแรกๆนี่ เดี๋ยวต้องพรุ่งนี้ต้องมาดูอีกค่ะนี่ให้เดี๋ยวให้ป้าปรุงมาดู
กำลังออก
ว่ามีอีกไหมเพราะว่าเขาเขาเพิ่งขึ้นค่ะนี่
กำลังจะตูมตูม
นี่ ได้เท่าไหร่เจ็ดดอกแล้วนี่ ไปดูดีๆ โอ้นี่ค่ะนี่มีอีกหนึ่ง
อืม
โอ้นี่ กำลังขึ้น นี่ค่ะ โอ้ โห ดูสิคุณฉลองดูไปข้างหน้ามีปะ โอ้ ขายาวเลยค่ะนี่ วันนี้เลิกดีแล้วค่ะนี่ กำลังขึ้น อาจกำลังโผล่เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องดูอีก ถ้ายังไม่โผล่จากดิน
เจออีกแล้วนะครับ นี่ ดอกบานแล้วตัวนี้ อืม โอ้ สี่ห้าดอกเอทัศ สี่ห้าดอกนี่
อ้าวเหรอ ไหนดูเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเองดูนี่บทแล้วเดี๋ยวเก็บเอง ว้าว
นู่นอีก
กำลังขึ้นค่ะเนี่ย
อืม
จะไปแทง พอรากเขาจะยาวมากหนู <laughs> หลุดหมดละ ไม่เป็นไรเอาไว้เป็นเชื้อค่ะ โอ้หนูโอ้
อืม
อ๋อนี่เหรอมองไม่เห็น
อืม
เอามันให้เป็นเชื้อไป จะหงายหลังตกสระหรือเปล่าคะนี่ ขอบสระอยู่ตรงนี้นะคะนี่ มาค่ะมาเก็บว้าวนี่ไงอุ้ย
อืม
ตั้งหลายดอกเลยบานนะคะนี่แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะมันยังไม่ อือหือ นี่ ดอก ว้าวก็ได้ ถือว่า พอปนอยู่ด้วยค่ะ ไปแกงเลียงก็อร่อยค่ะ ได้บวบได้ ถ้าไม่ไม่ไม่มาเจอวันนี้เนี่ย เรียบร้อยแล้วค่ะ ช่วงนี้ฝนชุกนะคะ ฝนเห็ดปลวกหรือเห็ดโคนเนี่ยเขาจะออกช่วงฝนชุกๆช่วงเนี้ยค่ะเดือนสิบเนี่ย จะได้กินเห็ดพวกนี้ มีบานหมดแล้วเหรอ ค่ะจากการเดินไปหาเห็ดนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะก็พอเอาไปแกงเลียงหรือเอาไปตำน้ำพริกอยู่ค่ะ หรือจะไปแกงก็ได้ใส่ผัก แล้วก็แกงเป็นแกงอ่อมค่ะโอ้สุดยอดค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มา พามาเก็บเห็ดปลวกหรือเห็ดโคนกันค่ะช่วงนี้กำลังออกเยอะเลยนะคะค่ะสำหรับคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย